วันนี้นะคะใครอยากได้สูตรเค้กไข่ไต้หวันต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กนะคะ นุ่มเด้งละลายในปากทำง่ายด้วยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันอุ่นๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ก็มาทำส่วนของไข่ขาวนะคะ เทส่วนผสมค่ะลงในถาดที่ปูกระดาษไข่นะคะค่ะเราก็จะเข้าเตาอบค่ะ ซึ่งจะใช้เตาอบไฟฟ้าชาร์จความจุใหญ่ เจ็ดสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็ประตูกระจกทนความร้อนสูงค่ะจะอบเค้กแบบไหนก็สบายมากเลยค่ะถาดค่ะเราก็จะหล่อน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อให้เค้กของเรานุ่มค่ะ เนื้อเค้กนะคะเด้งมากๆเลยค่ะ นุ่มแล้วก็ละลายในปากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเค้กไข่ไต้หวันสุดอร่อยนะคะ ยังไงก็ลองทำตามได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะ